เปิดแล้ว เปิดแล้ว ร้านถูกดีมีมาตรฐาน ทิปภาค้ารุ่ง บ้านหนองยาว เปิดแล้ว พบกับร้านถูกดีมีมาตรฐาน ร้านค้าปลีกสมัยใหม่ใกล้บ้านท่าน เรามีสินค้าให้เลือกมากมาย ทั้งของกินของใช้มาที่นี่เลยจ้า สะดวกครบจบในที่เดียว ร้านเราตั้งอยู่ที่บ้านหนองยาว หมู่ที่ เจ็ด ตำบลกระหาด อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ จุดสังเกตบ้านเรือนไทย ใกล้กับศาลาประชาคมบ้านหนองยาว พบกับโปรโมชั่นแรงๆ ลดสนั่น ลดกันทุกสัปดาห์ ให้คุณถูกจริง ถูกกว่าท้าให้พิสูจน์ ยิ่งช็อป ยิ่งคุ้ม เพราะร้านเรารับบัตรรัฐทุกโครงการ ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชารัฐเราชนะ คนละครึ่งมสามสาม รีบมาช็อปกันให้ไว ที่นี่ ร้านถูกดี มีมาตรฐาน ทิปภาค้ารุ่ง บ้านหนองยาว ร้านสะดวกซื้อ สนิทใจ ร้านค้าของคนในชุมชน เพื่อชุมชน